เรื่องราววันนี้เนี่ยเกี่ยวกับคู่รักสุดเหลี่ยมที่เป็นหนี้แล้วก็กะจะมาหลอกเหยื่อผู้ชายคนอื่นครับให้มาแต่งงานด้วยเพื่อจะเอาเงินค่าสินสอดไปแบบจุกๆนะแต่ว่าดันมาเจอมวยถูกคู่เพราะว่าเหยื่อคนเนี้ยเขารู้ทันฮะซึ่งเรื่องราวความเหลี่ยมครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยคู่รักเขาจะโดนอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปชมกันครับคือเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในประเทศจีนนะฮะโดยตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยของคนจีนเนี่ยก็คือเวลาแต่งงานกันนะครับผู้ชายก็ต้องให้สินสอดผู้หญิงด้วยเหมือนอย่างที่ประเทศไทยเราเนี่ยแหละทีนี้เนี่ยมันก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับชื่อว่าเป่าเขาได้ใช้บริการบริษัทจัดหาคู่บริษัทหนึ่งแล้วก็ไปเจอกับผู้หญิงครับชื่อว่าซ่งโดยหลังจากที่รู้จักกันไปได้ไม่นานทั้งสองคนก็ตัดสินใจจดทะเบียนสมรสกันเลยที่สำนักงานกิจการพลเรือนในเขตหลงลี่นะครับโดยการแต่งงานครั้งนี้เนี่ยนายเป่าก็มอบสินสอดให้ผู้หญิงนะครับเป็นจำนวนทั้งหมด 136,666 หยวนหรือว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็คือประมาณ 600,000 กว่าบาทเลยละครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พาเธอไปที่บ้านเกิดของเขาในมณฑลเจียงซูตะวันออกเพื่อจัดพิธีแต่งงาน นอกจากนี้เนี่ยเขายังควักเงินตัวเองอีกนะครับ 48,000 หยวนหรือว่าประมาณ 220,000 บาทซื้อเครื่องประดับให้กับเธอด้วยก็คืองานนี้เนี่ยในเป่าเขาทุ่มสุดตัวจริงๆฮะทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นประมาณ1อาทิตย์ต่อมาหลังการแต่งงานนะครับทั้งในเป่าและนางซ่งก็เดินทางกลับมณฑลหลงลี่ในกุ้ยโจวจากนั้นเนี่ยฝ่ายหญิงก็บอกกับสามีหมาดๆของตัวเองนะฮะว่าเนี่ยฉันมีลูกพี่ลูกน้องคนนึงอะนะเป็นผู้ชายชื่อว่าหลี่อยากจะให้เธอได้มารู้จักกันทั้งสองคนน่ะ อย่ากันนั้นเลยครับทั้ง3คนนี้เขาก็เลยนัดกินอาหารค่ำกันซึ่งในคืนนั้นเองนั่นแหละหลังจากที่นายหลี่กับนายเป่านะครับเขาได้มาเจอหน้ากันทานอาหารร่วมกันอยู่นั้นน่ะมันก็มีจังหวะที่นางซ่งได้ขอตัวออกมาครับแล้วก็ปล่อยให้หลี่กับเป่าผู้ชายทั้งสองอยู่คุยกันตามลำพัง2คน ซึ่งพอนางซ่งอ่ะพ้นโต๊ะไปปุ๊บอยู่ๆนะฮะนายหลี่เนี่ยก็พูดเรื่อง18บวกขึ้นมาทันทีด้วยการพยายามจะชักชวนในเป่าให้ไปใช้บริการสาวๆครับโดยก็แนะนำนะว่าไปซื้อสาวบริการกันดีไหมนู่นนี่นั่นก็ชักจูงกันไปซึ่งมันทำให้ในเป่าเนี่ยเขางงหนักมากฮะและด้วยความที่ว่าตัวเขาเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วบวกกับตังหงิดใจมานานแล้วด้วยว่าตั้งแต่ที่แต่งงานกันกับเมียมาเนี่ยเมียตัวเองไม่เคยให้ทำอะไรเลยหลับนอนด้วยกันนะฮะแถมอยู่ๆลูกพี่ลูกน้องเมียที่เพิ่งเจอกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยนะยังจะมาชวนให้เขาไปตีกระบี่สนับสนุนให้เขานอกใจญาติตัวเองอีกแบบนี้เนี่ยมันดูอีหยังว่าแปลกๆเกินไปแล้วเขาก็เลยมองนะครับว่าหรือว่าทั้งนายหลี่แล้วก็นางซ่งเนี่ยจะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าที่กะจะมาเหลี่ยมใส่เขาโดยทำทีมาเป็นว่าจะมาแต่งงานกับเขาแล้วก็หวังจะเอาสินสอดไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าในประเทศจีนเนี่ยก็คือมันมีกฎหมายนะว่าถ้าสามีถูกจับเพราะไปซื้อบริการทางเพศฝ่ายหญิงจะสามารถฟ้องหย่าได้ แล้วเวลาฟ้องหย่าไปเนี่ยผู้หญิงก็จะได้รับเงินสินสอดทั้งหมดตรงนั้นน่ะไปแบบไม่ต้องคืนด้วยล่ะครับซึ่งพอสถานการณ์เนี่ยมันเข้าเขาลงล็อกเป๊ะๆขนาดนี้ก็หย่ากันนั้นเลยทั้งฝั่งในเป่าเนี่ยครับสามีก็เลยซ้อนแผนฮะเหลี่ยมกลับโทรเรียกตำรวจให้มาจับกุมทั้งสองคนเนี่ยไปเลยทันที โดยหลังจากที่โดนจับไปนะครับสุดท้ายทั้งสองคนนี้เนี่ยก็สารภาพหมดเปลือกเลยถึงแผนการที่ได้วางเอาไว้ทั้งหมดนะฮะซึ่งความพีคเลยก็คือในหลี่กับนางซ่งสองคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นแม้แต่ญาติหรือว่าลูกพี่ลูกน้องกันด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นแฟนเป็นคู่รักกันเลย ส่วนสาเหตุที่ทั้งคู่มาทำแบบนี้เนี่ยนางซ่งก็เล่าครับบอกว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาพวกเธอมีปัญหาทางการเงินเป็นหนี้ก้อนหนึ่งซึ่งพวกเขาเนี่ยก็พยายามจะแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นนะครับก็เลยติดต่อผู้ชาย2คนบนโลกออนไลน์ไปซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยอ้างว่าจะสามารถหาเงินกู้ให้กับพวกเขาได้แต่ปรากฏว่าหลังจากที่มานัดเจอกันแล้วเนี่ยผู้ชาย2คนนี้ครับกลับเสนอแผนฉ้อโกงในการแต่งงานขึ้นมาแทนพร้อมบอกด้วยว่าเจ้าบ่าวในภูมิภาคนี้เนี่ยนะมักจะเสนอสินสอดให้กับเจ้าสาวมากกว่า 100,000 หยวนเลยหรือตีเป็นเงินไทยก็ 400,000 บาทนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าสุดท้ายเนี่ยเจ้าบ่าวโดนจับได้ว่าไปนอกใจใช้บริการสาวๆจริงๆอะนะพวกเธอเนี่ยจะได้เงินสินสอดทั้งหมดนี้ไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งนางซ่งเนี่ยก็บอกนะว่าตอนแรกอะเธอก็กลัวไม่กล้าเข้าร่วมแผนนี้แต่ว่าพวกนั้นน่ะพยายามโน้มน้าวเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าสามารถหย่าได้แบบง่ายๆเลยแถมไม่ต้องคืนเงินให้ฝ่ายนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับบวกกับที่แฟนเธอตัวจริงอะนะฮะก็คือในหลี่เนี่ยบอกให้เธอว่าแบบไม่ต้องตื่นตระหนกไปหรอกสุดท้ายเธอก็เลยยอมตกลงครับทำตามแผนของพวกเขาซึ่งเรื่องราวความเหลี่ยมของมิจฉาชีพกลุ่มนี้เนี่ยก็จบลงตรงที่พวกเขานะครับโดนศาลตัดสินจำคุกในข้อหาฉ้อโกงแล้วก็ต้องติดคุกกันไปตั้งแต่3ปีจนถึง3ปี10เดือนกันเลยพร้อมกับที่โดนสั่งให้จ่ายเงินอีก 2-3 หมื่นหยวนนะครับหรือว่าประมาณ 93,000 ถึง 140,000 บาทเนี่ยให้กับนายเป่าด้วยเพื่อเป็นค่าชดเชยเงินที่เขาสูญเสียไปนะฮะโดยนอกจากนี้เนี่ยเรื่องราวครั้งนี้มันก็ลุกลามไปถึงผู้ชายอีกคนนึงด้วยเหมือนกันที่เป็นคนทำงานให้กับบริษัทจัดหาคู่นะครับเพราะว่าเหมือนกับว่านายคนนี้เนี่ยแหละเป็นคนแนะนำฝ่ายหญิงให้ได้มารู้จักกับนายเป่าตั้งแต่ต้นเรื่องนู้นเลยรวมทั้งยังมีการแต่งเรื่องข้อมูลส่วนตัวของเธอเนี่ยขึ้นมาด้วยนะฮะทำให้นายคนนี้เนี่ยเหมือนว่าจะโดนข้อหาเข้าร่วมขบวนการหลอกลวงไปด้วยแหละครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยศาลก็ยังไม่ได้ตัดสินนะฮะไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดเหมือนกันซึ่งทีนี้เนี่ยหลังจากที่คดีนี้มันถูกเผยแพร่ออกไปนะครับมันก็จุดชนวนให้เกิดการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางเลยเกี่ยวกับประเพณีสินสอดกันเต็มเลยนะฮะโดยหลายคนก็มองนะครับว่าประเพณีตรงนี้เนี่ยมันควรจะหมดไปได้แล้วนะยุคสมัยนี้เนี่ยไม่ควรจะต้องให้สินสอดกันแล้วเพราะว่ามันมีแต่จะทำให้เกิดปัญหาตามมาบาๆกันไปโดยเรื่องราวการหลอกแต่งงานเนี่ยฮะเพื่อจะเอาเงินสินสอดเนี่ยจริงๆมันไม่ต้องไปไกลถึงจีนหรอกประเทศไทยเราเองเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากทั้งในออกโหนกระแสบ้างนะทั้งเป็นข่าวอะไรเงี้ยก็มีมาให้เห็นกันแล้วหลายเคสครับบางคนคือเขาทำกันเป็นอาชีพเลยก็มีนะอย่างล่าสุดเนี่ยเดือนนี้เลยมันก็เพิ่งมีข่าวไปเองครับที่มีคนเนี่ยมาร้องเรียนกับเพจดังให้ช่วยเหลือ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาโดนผู้หญิงคนนึงหลอกว่าจะแต่งงานด้วย มีการจัดพิธีหมั้นอะไรกันเรียบร้อยแล้วด้วยนะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็โดนเอาทรัพย์สินมีค่ากับเงินกว่า 160,000 บาทไปครับแล้วก็พอไปดูประวัติของสาวคนนี้เนี่ยก็คือมีคดีติดตัวเพียบเลย เคยโดนจับมาแล้วด้วย แถมยังไม่พอแค่นั้นนะ สาวคนนี้เนี่ยเหมือนกำลังจะเตรียมตัวแต่งงานกับคนอื่นเพิ่มอีกต่างหาก ซึ่งสำหรับบ้านเราเองเนี่ยเรื่องราวแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าผิดกฎหมายด้วยเหมือนกันนะฮะ อย่างถ้ามันมีการหลอกให้แต่งงานเพื่อจะเอาเงินเอาทรัพย์สินต่างๆ หรือแบบว่าหลังเข้าพิธีแต่งงานไปแล้วเนี่ยแล้วหอบเงินสินสอดหนีไปเลยอ่ะแบบนี้ก็จะถือว่าเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกงครับจะต้องโดนจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือว่าปรับไม่เกิน 6,000 บาทนะหรือว่าทั้งจำทั้งปรับเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครโดนหลอกแบบนี้เนี่ยจะต้องแจ้งความภายใน 3 เดือนด้วยนะ นับตั้งแต่วันที่รู้เรื่องนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยจะแจ้งความหรือว่าจะอะไรยังไงก็ต้องรีบตัดสินใจกันดีๆนะฮะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะขาดอายุความอีกนะซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของแก๊งเหลี่ยมตบทรัพย์กับเจ้าบ่าวรู้ทันที่ก็จะช่วยเตือนให้เราได้รู้ซึ้งกันถึงความโหดร้ายของโลกใบนี้ได้อีกเยอะเลยนะแล้วเพื่อนๆเนี่ยฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร Subscribe LuckFast เอาไว้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นผมรักนะครับจะนำมาสรุปตั้งแต่ต้นจนจบแบบครบๆภายในเวลาไม่กี่นาทีในคลิปเดียวจบให้คุณได้ฟังเอง Subscribe กันไปได้เลยครับและที่สำคัญนะยังไงใครเล่น IG มา follow กันได้นะครับจะได้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังพวกน้องแมวหรือว่าไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับผมจะอัปเดตใน Story IG หรือว่าถ้าเกิดใครมีอะไรอยากคุยกันอะไรยังไงเนี่ยไปคุยกันในนั้นได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ